เราเดินทางมาอยู่ที่สนามฟูจิสปีดเวย์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับ เหมือนเดิมครับ เรามาครั้งที่แล้ว ปีที่แล้วยังสร้างอยู่ ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รถบัสชาวคณะเราเข้ามาแล้วก็จะเห็นป้ายครับ Japan Mobility Show อยู่ที่นี่ และนี่รถแข่งของเขาครับ เราจะเห็นรถแข่งของเขาอยู่นี่นะครับ ก็ ถือว่าแบบ work มากๆ ดีใจกลับมาเป็นครั้งที่2กลับมาเป็นครั้งที่2ครับ นี่เราจะเห็นนี่คือตัว 86 นะครับ แล้วก็อันนี้ มีแบบที่ชนยับมาด้วยนะครับ แล้วก็ ตัว a t e s a โคตร work เนี่ยสวยงาม นะครับ อย่างที่เห็นนะขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปข้างบนอีก คือครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยยังไม่ เสร็จนะ ยังไม่ได้ทำเสร็จแบบนี้ นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนี่ครับ ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้อีกครับ นี่อาจารย์อำนาจรออยู่ นี่คือรถที่ขึ้นโชว์ในงานโตเกียวออโต้ซาลอน นะครับ ที่เป็นตัว 86 EV นะครับ และนี่ครับพีอูด โอ้โห โหดมาก
เริ่มมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพิ่มขึ้น
โอ้โห
หรือเจีย
ใช่ครับ โอ้ย ดีใจครับ ต้องบอกว่าว้าวมากๆ เราได้เจอพีอูดเมื่อกี้เราเจอบนถนน นี่ครับ คันนี้เป็นคันที่ใช้แข่งในตัวเรอมัง นี่ โอ้โห สโคยนะสโคยนะอันเนี้ยนะครับ เราจะเห็นฝากระโปรงครับ เป็นคาร์บอน โอ้โห แล้วก็เป็นทีม GR นะครับ ก็คือของกาซูเรซิ่งนั่นเองครับ และอีกหนึ่งคันที่ว้าวนะครับ นั่นคือ 86 ที่มาเป็น EV ครับ คันนี้นี่ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่นะครับของทาง Lexus นะครับ นี่ฮะ ในตัว Z คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่โคตรสุดนะครับ เห็นไหมครับ 86 BEV Connect ครับ นี่ครับ ทุกอย่างโหดมาก นี่ครับ อันนี้โชว์ในงานโตเกียวออโต้ซาลอนที่ผ่านมา โห มันจะยังมีอีกหนึ่งคันที่เป็นแบบ Fuel Cell เหมือนกันนะครับ อันนี้แต่อันนี้เป็น BEV นะครับ นี่เราจะเห็นนะครับแบตเตอรี่ถูกวางข้างหลังครับ ว้าว นี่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 โคตรดีล้อก็สวย นะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนกันต่อครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์นะครับในตัว Racing Garage นะครับ ในตัว Rookie Garage นะครับ เพราะว่าเราเคยได้ลองไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะครับด้านล่าง เขาจะไม่ให้เราถ่ายนะครับ ก็ต้องมาดู ข้างบนเดี๋ยวเราดูว่าถ่ายตรงไหนได้ แต่ที่นี่อย่างที่เห็นครับจะมีการโชว์และที่สำคัญครับ ด้านล่างเนี่ยถือว่าเป็นตัวแข่งนะครับ นี่ตัว Lexus i Altezza นะครับ ที่ต้องบอกว่า โดนยับมาแล้วครับ ดูด้านหลังดิว่ามันยับมาขนาดไหนแล้วเห็นไหมครับ ดูนะครับ แต่เราจะดูว่านี่คือเป็นรถแข่งนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือนี่ครับ เนี่ยโมริโซนี่จะเป็นอันนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ Altezza ตัวแข่งแล้วตัวรถเองนะ ไม่ได้มีการเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้มีการแบบทำอะไรมาใหม่อ่ะใครชนยังไงแบบไหน ด้านหน้าเป็นรอยยังไงนะครับ ก็เป็นแบบนั้นไปเลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าแบบโอเคนะครับ ยางเป็นยางแข่งนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่โชว์ในเรื่องของการ <laughs> ชนนะครับ นี่แบบนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ครับก็นะฮะแล้วก็เหตุการณ์นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับเราจะเห็นนะครับว่านี่คือโมริโซะนะครับหรือมิสเตอร์โทโยดะนั่นเองครับใช้รถคันนี้ในการแข่งขันนะครับวิดีโอไปนะครับที่มันมีการชนการกระแทกหรือ crash เนี่ยเหตุผลก็คือว่าโดนกระแทกด้านข้างด้านหลังแบบนี้ครับ bump แล้วก็รถก็เลยลอยนะครับแล้วก็ตีเข้าไปกับกำแพงนะครับนี่และนี่ก็คงน่าจะเป็นเบาะตัวแข่งที่เขาใช้อยู่นะตอนนั้นนะครับก็คือตัวเก้าอี้ตัวนี้นั่นเองครับเราจะเห็น นะครับเอามาอะไรเอามาวางโชว์ด้วยนี่ครับชื่อของ
Became the trigger
มอริโซนะครับอยู่ตรงนี้
that connect
นั่นเอง
many friends.
ก็เราจะเห็นนะครับว่าประวัติของคันนี้นะครับเคยไปแข่งที่ไทยก็จะมีเบอร์ครับ208มา Super Turbo นะครับว้าวไหมครับนี่ครับมาจอดโชว์อยู่ที่นี่ด้วยนะครับตรงโซนชั้น 2 ตรงนี้นะครับที่มีเลวินนะครับ EV คันนี้นะครับจอดอยู่หรือเป็น 86 ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเพราะว่ามันก็จะเป็น AE 86 เหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ว่าใครชอบในเรื่องของไฟ pop-up กับไฟที่เป็นแบบดวงๆแบบนี้ที่เห็นชัดเจนนะครับต้องบอกว่าในตัว Concept ของเขาที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็เรื่องของการลดคาร์บอนนั่นแหละครับแล้วก็ในเรื่องของนะครับในการที่เขาสามารถที่จะเอารถตัว body เก่าๆแบบนี้สามารถมาวางแบตเตอรี่ใส่แบตเตอรี่ให้ใช้งานได้เหมือนกับเป็นรถไฟฟ้าในยุคปัจจุบันครับเราไปดูภายในเห็นไหมครับจะมีเรื่องของตัวเบาะตัวแข่งโอ้โห ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ไปในงานโตเกียวออโต้ซาลอนนะครับคันนี้เราก็เลยไม่ได้เอามามีแต่รูปนะครับแต่ว่าแน่นอนภายในนะครับนี่ครับในตัวแบตเตอรี่ถูกซ่อนอยู่ด้านหลังครับเป็นของ Lexus นั่นเองฮะตัวรถโคตรเนียนมากๆครับดูดิ มันแบบแทบจะแบบเหมือนของใหม่อ่ะไม่ได้แบบเป็นเหมือนแบบรถที่แบบเก่าเก็บอ่ะดูครับตัวยางนะครับ ขอบกระจก นะครับด้านข้างดูสิ มันแทบจะแบบใหม่กริบเลยครับและนอกจากตรงตำแหน่งนี้นะครับก็มีการโชว์มิไลนะครับที่ใช้ เครื่องยนต์ในตัวไฮโดรเจนนะครับมาจอดโชว์อยู่ด้านในคันนี้เป็นตัวผ่าครึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเขาผ่าไปกี่คันนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็จะเห็นในตัวเรื่องของนะครับเซลล์เชื้อเพลิงมอเตอร์นะครับแบตเตอรี่นะครับที่จะถูกซ่อนจริงๆ แบตเตอรี่เขาจะเป็นลูกเล็กอยู่ด้านหลังแค่นี้เองครับ มีแค่นี้ไม่ได้ใช้เยอะเหมือนรถ BEV นะครับแต่จะต้องใช้แท้งนะครับสีส้มที่เห็นอยู่ขนาดใหญ่ซึ่งอันเนี้ยคลิปที่เราได้พาทุกคนไปดูในตัวของ Cloud นะครับที่เป็นตัว Fuel Cell ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเห็นนะครับก็นี่คือที่ที่เขาแสดงนะครับจะแสดงให้นะครับในตรง WelcomeCenter อย่างที่เราอยู่แบบนี้นั่นเองครับก็ให้ทุกคนได้เห็นแล้วเนาะนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปสรุปให้ทุกคนดูด้านล่างกันอีกทีครับตื่นเต้นกันไหมครับต้องบอกเลยว่านี่คือเป็น WelcomeCenter ครับที่จะมีรถมาจอดโชว์ใครที่มานะครับแวะมาที่นี่ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาในบริเวณนี้นะครับก็จะเห็นรถเหล่านี้ครับจอดโชว์อยู่แล้วก็วิวอย่างที่เห็นครับอลังการงานสร้างและส่วนด้านข้างครับก็จะเป็นนะครับทีมแข่ง ROOKIE RACING นั่นเองครับก็เดี๋ยวเป็น garage เดี๋ยวเราแวะไปแต่เขาห้ามถ่ายเดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้อีกทีหนึ่งนะครับในตอนหลังแต่ว่าที่แน่ๆครับต้องบอกเลยว่ารถที่จอดที่นี่สุดและคันนี้ครับไปแข่งที่ไทยมาแล้วนะสำหรับเจ้าตัว 86 นะแต่พอมองเห็นแล้วรู้เลยครับว่าคันนี้ไม่ใช่คันที่ปีที่แล้วนะเข้าใจว่าเป็นคันที่ไปแข่งปีที่แล้วแต่จริงๆเป็นปี 2019 นั่นเองครับเอาล่ะคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไม่หมดครับนี่เราออกจากงานนะเรายังไม่จบเลยตอนนี้เราอยู่ที่สนามนะครับฟูจิสปีดเวย์เอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะครับอยากชมคอนเทนต์แบบนี้อีกก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ แอบดูพี่หนุ่มดีกว่าครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ